ขุนแผนในตำนาน ขุนแผนนั่งกุมารหลังยันกันปืน หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม สุดยอดวัตถุมงคลที่ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเมตตามหานิยม ใครเห็นก็รักใคร่เอ็นดู เข้าหาผู้ใหญ่ก็ได้รับความเมตตา หรือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ด้วยยันกันปืนอันเลื่องชื่อ ที่ช่วยคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยอันตราย เสริมด้วยพุทธคุณด้านโชคลาภค้าขาย จากกุมารทองด้านหน้า แต่สิ่งที่ทำให้องค์นี้พิเศษยิ่งกว่า คือยันกันปืน ที่หลวงพ่อกวยได้ใส่ไว้ด้านหลัง ยันนี้มีพุทธคุณสุดยอดด้านแคล้วคลาดปลอดภัย กันภัยจากศาสตราวุธ เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งเสน่ห์ เมตตา และแคล้วคลาด เป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าและน่าบูชาอย่างยิ่งครับ